อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมเช้าวันจันทร์นะทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็ เราก็ รีดผ้านะครับทุกท่านหลังจากที่ซักทำความสะอาดแล้วเมื่อคืนนะครับผมพอเราซักเสร็จปุ๊บผ้าก็จะนุ่มนะทุกท่านนุ่มแล้วก็มันก็จะทิ้งตัวเนาะเวลาเรารีดเสร็จ นะครับทุกท่าน มันก็จะนุ่มแล้วก็จะพลิ้ว เห็นไหมครับ คือยิ่งซักแล้วก็รีดเนี่ยก็จะยิ่งดูดีแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับผม ผ้านุ่มมากเลยครับทุกท่าน ไหมน้อยไหมคอแท้ๆเลยแล้วก็ เวลาใส่มันก็จะผิวนุ่มนะครับผมไหมใส่เย็นนะครับผมเนี่ยนะครับผม นะครับผมรีดเป็นพนักงานซักรีดนะครับวันนี้ <laughs> เป็นพนักงานรีดเนาะนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็รีดนะครับผมเราจะรีดด้านในก่อนนะทุกท่านเวลารีดผ้านะครับผม อันนี้มันยังหมาดอยู่เวลารีดก็จะแบบสบายเนาะ ก็จะไม่ต้อง ฉีดพ่นน้ำนะครับผมแต่ว่าถ้ามันแห้งเนี่ยให้พ่นน้ำก่อนนะครับผม พรมน้ำให้ทั่วก่อนเพื่อที่จะให้เส้นไหมนั้นคลายตัวนะครับผมแล้วก็รีดนะครับทุกท่านครับเราก็ค่อยๆรีด ไหมเนี่ยจะไม่ค่อยกลัวไอ้ ไฟร้อนนะครับทุกท่านเพราะว่าเห็นไหมเวลาที่เราสาวเราก็ต้มนะครับผม ต้มในหม้อร้อนนะครับผมเวลารีดไหมเนี่ยจะใช้ไฟตั้งแต่ไฟกลางถึงไฟแรงนะครับทุกท่านนะครับผมในการรีดนะครับผม แต่ถ้าเตารีดรุ่นใหม่มันก็จะมีแบบ ไอ้ระดับไฟนะครับผมแจ้งไว้นะครับผมให้ เราดูเลือกใช้ตามประเภทของพื้นผ้านะครับผม นี่คือตรงตะเข็บนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทุกท่าน ยังไม่รีดก็จะยับยุยี่ไปหน่อย นะครับผมพอรีดแล้วก็จะเรียบนุ่มลื่นพลิ้วนะครับผม สวยงามนะครับ ผ้าก็จะทิ้งตัว มันจะเป็นเหมือนสปริงเลยนะครับทุกท่าน มันจะฟูๆนุ่มๆนะครับผม เนื้อจะพลิ้วนุ่มนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของไหมบ้านนะทุกท่านมันจะต่างกันกับไหมจุนหรือว่าไหมตลาดเนาะ ไหมจุนเนี่ยเส้นเขาจะเล็กสม่ำเสมอแล้วก็ จะมีความแวววาวมากนะครับผมเพราะว่าเขาเขาฟอกแล้วก็ฟอกเส้นไหมแล้วก็เอาลงน้ำยาอาบน้ำยานะครับผมมันก็จะเงา มากเป็นพิเศษนะครับผม ในที่ว่าเขาเส้นเล็กเวลาที่ ทอออกมานะครับผมท่านแบบ ผ้าจะค่อนข้างที่จะแบบ เนื้อค่อนข้างจะแบบ มันจะแน่นอยู่แต่ว่ามันจะเหมือนจะบางนะครับผมมันจะไม่ค่อยฟูนะครับผมคืนทรงคืนตัวของเส้นใยดีเท่ากับไหมบ้านนะครับผม นะครับผมแต่ไหมบ้านเนี่ยมันจะ นุ่มฟูเด้งนะครับผมคืนตัวดีนะทุกท่านนะครับผม ยับเราก็จะคืนตัวนะครับทุกท่าน แต่ว่าถ้าเป็นไหมตลาดนี่จะไม่ค่อยคืนตัวนะครับผม ยับแล้วคืนตัวได้ยากนะครับ เราค่อยๆรีดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ซักแล้วนะครับท่าน ผ้ารุ่นนี้ก็จะสีไม่ตกนะครับผม จะลงร้อยสี คือถ้าเราทำเองเนี่ยสีเกินจะไม่ค่อยมี เพราะว่า เราดูแลแล้วก็ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับผม อาจจะมีบางชุดนะครับผมที่สีอาจจะตกบ้าง เพราะว่าไอ้มีสีเกินออกมาบ้าง นะครับผม เพราะว่าเราให้ยายช่วยในการเตรียมเส้นยืนให้นะครับผมในการย้อมนะครับผมก็จะ มีเส้นมีสีเกินออกมาบ้างนะครับบางพี่บางท่านอาจจะกังวลใจเรื่อง สีตกนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเรารีดต่อก่อนนะครับ นะครับท่าน เนื้อผ้าเนาะ เป็นบ้านแท้ๆเลยนะครับผมมันก็จะมีขี้บ้างนะครับผมตรงนี้นะครับตรงเนื้อผ้า จะมีขี้ให้เราเห็นอยู่ขี้ไหมนะผมจะไม่ได้เรียบเนียนเสมอนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของไหมบ้านนะครับผม ความสวยที่พอดีนะครับ ยังไม่รีบก็จะยับยับหน่อย มันไม่รีบก็จะเหมือนมันไม่เรียบเนาะมันไม่ยับนะครับผมแต่มันจะเป็นฟูๆขยุกขยิกหน่อยนะครับ พอเรารีดปุ๊บก็จะสวยงาม